หึ บ่หมดบ่ใส่กะละมังอีกบ่
ใส่กระมังอีก
นะ ครับผมเดี๋ยว
สีขาวๆนั่นแหละ
ไปแจกครับผม
เอามา
ก็ได้ อู้ ได้จักชุดละแม่
62
62ชุดครับผม ไป
ไม่รวมเอาไปวัดนะคะ
ไม่รวมเอาไปวัดเดี๋ยวไปวัดอีกนะครับ เดี๋ยวถ่ายยาวๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปแจกก่อน ไป พี่น้องขนใส่ซาเล้ง ฮะ
เรียกพ่อ
ทำไมล่ะ
พ่อกับเกือบแก่แม่หนูก็เลยไม่รักพ่อ
เอาพ่อแกล้งแม่อะไร
หนูไม่อยากรักพ่อเพราะว่าพ่อมันหยอกแม่ ใช่ไหมแม่
โอ้ พ่อมาหยอก พ่ออยากหยอก
ไป
ไป
หนูก็เลยไม่รักพ่อ
ได้เวลาไปกัน Let's go กางเกงไหม ใครทำกางเกงให้อย่างนั้น ไปพี่น้องเดี๋ยวไปแจกกันครับ
ฮะ
เอ้ย <laughs> อันนี้สินำไปถวายเพลครับผม
ไปลูกไป
ไป
มา
ขึ้นรถ ขึ้นรถ เด็กๆกุญแจบ่ออกมา
หนูแจกนะ ไทยครับ พ่อของแม่
กุญแจ รถเนี่ย เจ้าขับออกไปเดี๋ยวเขาไปปิดประตูให้
หนูขับเอง
นี่ นี่กับมือนี่ มืออื่นเพิ่นก็โรงเรียนเพิ่นก็ปิดเทอมแล้วก็เลยบ่ได้ให้ไปเลยครับผม
อย่าลืมไปเอาที่นอนลูกแล้วให้
ที่นอนอยู่ไส
ที่นอนโรงเรียน
เออ เดี๋ยวเราเข้าไป
เพราะว่าถ้าปิดเทอมแล้วคือยาวเลยดิ
ดิ
เปิดเทอมผู้เดียวพฤษภา
ไป โอ้ย เน็ตเหรียญเน็ตหัว
เอาเบิ้งเบิ้ง เอาเร็วๆทำดีๆจะไปทำบุญ
ขวด
ทำบุญ
ทำดีๆมา
เอานั่งดีๆขวดก็บ่ได้เก็บเขาเจ้าบ่ได้มาเก็บของเก่า
ทำบุญเหรอ ขับรถเป็นไหม
ขวดน้ำครับผม
มาล่อพ่อกับ
ไปเลย
เดินไปนั่นแหละ
ไปพี่น้องไปแจกน้ำกันครับ เดี๋ยวให้แค่ว่า ถือกล้อง
เดินทาง ออกไปแจกขนมจีนกัน62ชุดพี่น้อง
ไปวัดอีก ไปวัดอีก
อันไปวัดต่างหากก็ได้รวมอันไปวัด62
ไปวัดไปตลาดเย็นเพิ่น
อันนั้นไปวัด จ้ะ
จัดไปแล้วครับผม
จัดไว้แล้ว เราก็ ไป เฮาก็สิ
ท่านอยู่รอคุณอ่ะห้องจะ10 โมง <laughs> จะไปถวายเพิ่นไว้เพิ่น
แมน จะถวายเพิ่นไว้ อากาศครึ้มๆฝนจะตกพี่น้อง
ตกลิ้นเลยเนี่ย
มื้อเช้านี้เพียไปตลาดเพียเปียกเบิด
เราเบิ่งห้อย
อันแม่ค้าอยู่ตลาดกะอัน
ฝน
เจ้ามาฝนบ่เปียกอันเจ้าบ่เปียกฝนบ่ทันเปียกกันแล้วเปียกข่อยกันมาเฮ็ดจังไดได้ซั่นดอก นี่
วันวาเลนไท
เราจัดเป็นชุดชุดหนึ่งก็จะประกอบไปด้วยขนมจีน2จาบ
น์
ข้าวปุ้น2จาบน้ำยาแล้วก็ผัก เนาะค่ะผักก็สิมีผักกะหล่ำถั่วงอก
หนูจะนั่งตรงนี้เนี่ย
ผักอีตู่สะระแหน่จ้ะพี่น้องจ๋า
ออก
หนูจะนั่งตรงไหน
แม่
เอาไป
ไป
เดี๋ยวเฮาจังไปพ้อกันในบ้านจ้ะพี่น้องจ้ะ
ครับ
ไป ตาหน่อยเอาไปแจกผู้เฒ่า ตาหน่อยแจกผู้เฒ่า ผู้เฒ่านำไร่นำนาเฮาก็แจกเพิ่นพี่น้องเห็น ผู้เฒ่าเห็นคนบ่มีบ้านบ่มีหยังเฮาก็แจก
ป้านานาดูนี่นะไข่สีฟองตั้งอยู่บนโต๊ะ
มึง
ดูนี่ป้านานา
แจก
ไข่สีฟองตั้งอยู่บนโต๊ะเด็กกลางเป๊ะ
ไปเดี๋ยวเฮาสิเดินทางเข้าไปแจกในบ้านนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะไปเดินทางกันต่อจ้า เออพอแล้วลูกปู่นั่นปู่นั่งอยู่ แจกผู้เฒ่า ผู้เฒ่าอยู่บ้าน ตาหน่อยเอาไปให้
ไข่สีฟองตั้งอยู่บนโต๊ะ
จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เพิ่นให้เฮาแจกเฮาก็แจกส่วนมากสิมีแต่ผู้เฒ่าแหละพี่น้องอยู่นำบ้านนำช่องเฮา
แบบกลางเป๊ะ จะอยู่บนโต๊ะแต่เขาก็คือไข่
เนาะ ผู้เฒ่าเพิ่น อยู่นำบ้านนำช่องเนาะพี่น้องเฮาก็มาหาแจก มาเอามาเอา
แย่งขนมนี่นี่ดี
เออ <laughs> ให้เน่ๆให้เงินเน่ๆซื้อขนมนี่ดีเลย
เพิ่นเห็นอยู่ไสเห็นอยู่ร้านค้านี่
เจ๊
ไป
ไอ้
แม่จะมาเล่นไข่สีฟ้า
จ้า
เอาฝากให้ยายพ่อ ครับ
มาแจกข้าวปุ้นจ้า
เฮงๆกว่าเก่าอีกเด้อ
ขอทายวันเกิดเพิ่นอวยพรให้เพิ่นแหน่วันบ่วันเกิด
แห้งเด้อ เด้อ
วันเกิดอันผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้เฮ็ดแจก
ให้ร่ำให้รวยอยู่ดีมีแห้งให้ขายดีขายดีปิ้งไก่
จ้า จ้า
แจกข้าวปุ้นครับ ครับไปพี่น้อง หาแจกพี่หาแจกน้องครับ
แจกผู้เฒ่า ปูน เอาข้าวปุ้นมาฝากจ้า สาธุ
ครับ
มาหาเสียงจ้า จ้า
ย่านเนี่ยผลดี
แม่ช่วยไปใส่มา ไปไหนกันหมดเนาะ ใกล้
เอาระเบิดวาง
ไอ้ดิบมาเอาข้าวปุ้น
เอาเน่ๆจับแจกเร็วๆเน่ๆจับแจกเร็วๆเร็วๆเน่
ยาย เอา
จับ
โอ้
เน่ๆอย่าแน่นสิลูกแจกสิลูก
เอา
เราทำบุญ
ทิ้งเลย
เราทำบุญเราก็ต้องแจก มาเอาข้าวปุ้นลูก
เฮ็ดหยัง
ฮะ
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดข้าวปุ้น
เฮ็ดเฮียนบ่
บ่ อันวันเกิดเพิ่นอวยพรให้เพิ่นแหน่เอา
ผู้ใด
ให้เพิ่นเฮ็ดผู้เพิ่นซื้อข้าวปุ้นนี่ล่ะให้กินนี่ล่ะ
อยู่ดีสบาย
อืม
ดีแฮง
มาแม่ ไปก่อน
แจกอีกก่อน
มาโล
เดี๋ยวปู โอ้แจกปูนั่นด้วย ข้าวปุ้น จ้า ปุ้นข้าวปุ้น
อันนี้แม่บี
ข้าวปุ้นจ้า มาแม่ย่า
อันนี้ผมฝากให้แม่เงียมไว้นะ นี่ ครับ
ดีใจเนี่ย
มา
ขอบคุณค่ะ
มา
ยายยังบ่ได้
ขอบคุณนะครับ เอาคุณยาย
ขอบคุณหลายๆเด้อ ครับ ที่หลายๆเด้อ
เอาข้าวปุ้นมาให้ผู้เฒ่า ปู่ เอาข้าวปุ้นมาให้ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น
ปุ้น
จ้า เราบ่ได้ยิน ฮะ เฮ็ดแจก ให้ผู้เฒ่า โอเค ไป นี่เฮาก็มาวัด สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ลาวหลายๆ ขอให้ลาวมีสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ หาพระก่อน ให้ลาวมีสุขภาพแข็งแรง เฮ็ดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนา ให้ร่ำรวยความสุขและเงินทอง สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ